ไหนอะไบร์ทไบร์ทไปหาลูกมา หาลูกมาให้พี่ หาลูกมาให้พี่ หาลูกมาให้พี่โบสิ เออ ไหนไหนลูกอยู่ไหน ไว้จัดการดิ ไว้เตะลูกได้ไหมเออเก่งมาก <laughs> เก่งมาก ไว้พาลูกไปให้พี่โบไปลูกไป เออโบโบไปเอาโบไปเอาโบไปเอา <laughs> ได้ไหมนี่นี่ลูกอยู่นี่ลูกอยู่นี่ ลูกอยู่นี่ เอาลูกอยู่นี่ไปเอาเร็วไปเอาไปไปเอา ไปมาเอาลูกลูกมาเอาลูกให้พี่โบเล่น โบเอาลูกไปให้น้องก็ได้เร็ว ยังไงยังไง ยังไงยังไงเอาเอาลูกไปให้น้อง <laughs> เคลียร์ไป เอาใครเป็นคนเอาลูกเร็ว